ขอบคุณขนมจากน้องวิวนะคะ ขอบคุณขนมจากน้องวิว แล้วก็ อุ๊ย เฮียทำอะไรอ่ะ น่าทานมาก ทำให้หม่ามี้เหรอ
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย ทำไมข้าวมันสวยแบบนี้นี่ ขอบคุณนะคะ อุ้ยน่าทานจังเลย อื้อหือ มีห่อหมกมาอีก ตายแล้ว ขอบคุณนะคะ ดูสิเห็นไหม มีห่อหมกแล้วก็นี่ อันนี้ขนม เดี๋ยวลืมเมื่อกี้พูด อันนี้ขอบคุณน้องวิวนะคะ ซื้อขนมมาฝาก เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะขนมอะไรนะ อินทนิล อร่อยมาก หอม แล้วก็นี่ ขอบคุณนะคะ น้ำพริก น้ำพริกจากคุณวรรณสาทองวิเศษ น้ำพริกคุณสานะคะ ตัวนี้แกแถมมาให้ ฝากกับน้องชายมาให้ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ไปอุดหนุนได้นะคะ น้ำพริกคุณสานะคะ ดารา เลิศเนี่ย น้ำพริกแกอร่อยมาก ๆ เลย เดี๋ยวมนก็ทานกับข้าวผัด แล้วก็มีนี่ด้วย อ่ะเฮียมา แล้วเฮียจะทานอะไรกาแฟอาจจะดริปกาแฟทานเองก่อนใช่ปะโอเค โอเค